ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้ผ่าน คิว อาร์ Code และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป โลกแห่งเหล่าทวยเทพ ตอนที่หนึ่ง การตื่นขึ้น มันคือฤดูใบไม้ร่วงที่กรุงเอเธนประเทศกรีซท้องฟ้าสีครามงดงามแผ่กว้างไกลปกคลุมไปด้วยทะเลเมฆ บนถนนสายปกติของโรงงานผู้คนหลายสิบคนแน่นขนาดอยู่รอบประตูอาคารที่อยู่อาศัยสีเทาต่างพากันแหงนมองเข้าไปข้างใน พวกเขากำลังมองดูชายหนุ่มที่หมดสติซึ่งนอนอยู่บนพื้นอย่างเห็นอกเห็นใจ ชายอีกคนหนึ่งค่อยๆดึงดาบคมวาววับออกจากคอของชายหนุ่มและกระแสเลือดที่แคบก็ไหลออกมาจากบาดแผลเล็กๆเลือดแข็งตัวก่อนที่มันจะถึงพื้น ข้าแค่พยายามทำให้เขากลัวดังนั้นข้าจึงไม่ได้ใช้กำลังใดๆข้าแทบจะไม่เจาะผิวของเขาด้วยซ้ำเขาจะไม่ตายจากสิ่งนี้ใช่ไหมชายที่ถือดาบพึมพำกับตัวเองมีความกลัวอยู่ในดวงตาของเขาและเขากลั้นหายใจขณะที่เขาหันไปมองชายผมสีน้ำตาลที่อยู่ข้างๆเขา ชายผมสีน้ำตาลมีรอยแผลเป็นที่ด้านซ้ายของใบหน้ามันเหมือนตะขาบที่แผ่จากมุมปากถึงโคนตาชายคนนั้นส่งเสียงคำรามเย็นชาและตะขาบบิดตัวเล็กน้อยราวกับยังมีชีวิตอยู่ ทันใดนั้นแขนของชายหนุ่มก็สั่นเบาๆไอ้เวรนี่ยังเคลื่อนไหวอยู่ชายที่ถือดาบพูดอย่างหงุดหงิดอย่างเห็นได้ชัด ซูเย่มีความฝันอันยาวนานในความฝัน เขาอาศัยอยู่บนดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่เรียกว่าบลูสตาร์เขาเป็นคนธรรมดาเสมอมาและการเรียนของเขาเป็นจุดสนใจหลักในวัยเด็กของเขา เขาสามารถพัฒนาเกรดของเขาได้เสมอโดยทำงานหนักขึ้นเล็กน้อยแต่พวกมันจะแย่ลงเมื่อเขาผ่อนคลาย การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นในสภาวะการของครอบครัวของเขาและซูเย่ก็หลงทางและทำอะไรไม่ถูกเขาไม่สามารถจดจ่อกับการเรียนได้และเมื่อเขาเรียนจบเกรดของเขาก็แทบจะสอบไม่ผ่านเขาเข้าสู่งานประจำวันที่น่าเบื่อหน่ายและชีวิตของเขารู้สึกราวกับว่าเขากำลังก้าวไปข้างหน้าผ่านหมอกที่มืดมิด อย่างไรก็ตามความมุ่งมั่นในหัวใจของซูเย่ไม่ได้หยุดเผาไหม้ วันหนึ่งพ่อของเขาป่วยหนักและซูเย่ไม่สามารถแม้แต่จะจ่ายเงินสองสามพันหยวนเพื่อช่วยเขาด้วยช่วงเวลาที่ชัดเจนจนน่าตกใจ ในที่สุดซูเย่รู้สึกตัว ซูเย่เริ่มใช้ความพยายามอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนมากกว่าตอนที่เขาเรียนอยู่ที่โรงเรียนเสียอีก โชคดีสำหรับเขาที่ความรู้มีอยู่ทุกที่ในยุคนี้และมีข้อมูลมากมายอยู่ที่ปลายนิ้วของเขาหลังจากใช้เวลาเรียนด้วยตัวเองซูเย่ที่ไม่พอใจก็เริ่มเรียนและจ่ายค่าสอน การได้มาซึ่งความรู้กลายเป็นจุดสอนอใจเฉพาะตัวของเขาความหลงไหลในตัวเอง ซูเย่ก้าวไปข้างหน้าด้วยเป้าหมายที่ชัดเจนและจิตใจของเขาก็พัฒนาขึ้นอย่างมั่นคงในขณะที่เขาศึกษาเขากลายเป็นคนช้ำชองในฐานะบุคคลเชิงรุกเกี่ยวกับความรับผิดชอบของเขาพิเศษกว่าในโหมดความคิดของเขา ผลงานที่เขาได้เป็นที่ยอมรับในที่ทำงานและดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง เขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งครั้งแล้วครั้งเล่าในช่วงเวลาสั้นๆไม่กี่ปี ที่งานเลี้ยงของบริษัทเขายังโชคดีที่ได้รับเลือกให้ไปทัวร์กรีซจากการสนับสนุนของบริษัท หลังจากที่เขามาถึงกรีซแล้วซูเย่ก็ยืนอยู่บนดาดฟ้าของเรือสำราญและชื่นชมทัศนียภาพที่สวยงามในขณะที่เขาจินตนาการถึงการเลื่อนตำแหน่งในอนาคตและขึ้นเงินเดือน เขาใฝ่ฝันที่จะเป็นผู้จัดการทั่วไป ซี อี โอ และก้าวไปสู่จุดสูงสุดของชีวิต ทันใดนั้นก็มีสึนามิถล่มกลืนทุกอย่าง ในน้ำที่หมุนวนและความโกลาหลซูเย่แทบจะมองเห็นวัตถุโบราณใต้น้ำที่เขาถูกกวาดเข้าไปได้อย่างชัดเจน จากนั้นเขาก็ตกอยู่ในความมืดสนิทเมื่อน้ำเต็มปอดและความสิ้นหวังครอบงำเขา โลกแห่งความฝันก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน ตอนนี้ซูเย่ฝันว่าเขาเป็นเด็กวัยรุ่นจากเมืองเอเธนในสมัยกรีกโบราณ โลกแห่งความฝันทั้งสองนั้นแตกต่างกันซูเย่ในโลกใหม่นี้จำอะไรไม่ได้จากโลกก่อนหน้านี้แต่การออกเสียงชื่อของเขาเหมือนกัน ซูเย่คนใหม่ก็เติบโตขึ้นมาโดยไม่มีความสำเร็จที่โดดเด่นใดๆ บิดามารดาของซูเย่เป็นคนทำขนมปังซึ่งทำให้พวกเขายุ่งมากซูเย่ได้รับอิสรภาพมากมายตั้งแต่ยังเป็นเด็กและเขาใช้เวลาท่องไปทั่วเมืองสถานที่โปรดของเขาในการสำรวจคือท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดในเอเธนนั่นคือท่าเรือปิราอุ ปีที่แล้วเมื่อซูเย่อายุ สิบห้า ปีบิดามารดาของเขาใช้เงินออมทั้งหมดเพื่อซื้อที่ให้เขาในสถาบันปราโตซึ่งพวกเขาส่งเขาไปเรียนเวทมนต์ ซูเย่เที่ยวไปทั่วไปตามปกติและได้เกรดแย่เป็นพิเศษ ในช่วงปีแรกของพวกเขาในสถาบันปราโตนักเรียนได้รับการสอนวิชาต่างๆเช่นประวัติศาสตร์ธรรมชาติภาษาและพละศึกษาพวกเขาเพิ่งเริ่มเรียนรู้เวทมนต์ในปีที่สองดังนั้นหนึ่งปีในการศึกษาของเขาซูเย่ไม่รู้คาถาแม้แต่คำเดียว อย่างไรก็ตามเขาเติบโตภายใต้อิทธิพลของสถาบันปราโตเขาเข้าสู่ช่วงพักร้อนหลังจากใช้เวลาปีแรกที่ด้านล่างของกลุ่มประชากรตามรุ่นของเขา ในขณะที่วันหยุดฤดูร้อนกำลังจะสิ้นสุดลงและซูเย่กำลังเตรียมตัวสำหรับการศึกษาปีที่สองของเขาที่สถาบันปราโต้เขาได้รับข่าวร้าย บิดามารดาและคนงานของเขาออกไปในเมืองและถูกกลุ่มโจรโจมตีพวกเขาถูกฆ่าตายและไม่มีแม้แต่ศพของพวกเขาถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง วันรุ่งขึ้นตะขาบลอเรนผู้โด่งดังมาหาซูเย่เขาแสดงให้ซูเย่ซึ่งดวงตาของเขายังคงเปื้อนน้ำตาสัญญาเงินกู้ที่ลงนามโดยบิดามารดาของเขาจากนั้นชายคนนั้นก็เริ่มค้นบ้านของซูเย่เพื่อหาสิ่งของมาชำระหนี้ในท้ายที่สุดสิ่งที่เขาสามารถหาได้คือเหรียญทองอินทรีทองคำหนึ่งเหรียญเหรียญเงินนกยุงสี่สิบเหรียญและเหรียญนกฮูกทองแดงอีกกว่าสองร้อยเหรียญเล็กน้อย ปรากฏว่าบิดามารดาของซูเย่ต้องการขยายธุรกิจดังนั้นพวกเขาจึงขายหน้าร้านเก่าของพวกเขาพวกเขายังใช้บ้านของพวกเขาซึ่งมีมูลค่าสามร้อยเหรียญทองอินทรีทองคำเพื่อเป็นหลักประกันในการกู้ยืมเงินจำนวนหนึ่งร้อยเหรียญทองอินทรีน่าเสียดายที่พวกเขาพบกับความโชคร้ายก่อนที่พวกเขาจะสามารถซื้อหน้าร้านใหม่ได้ ลอเรนบอกซูเยว่าเขาสามารถเลือกที่จะสละบ้านหรือตายได้ หกวันต่อมาลอเรนกลับมาอีกครั้งเขาได้พาคนที่น่าจะตายไปแล้วมาด้วย ชายคนนั้นเป็นผู้ดูแลร้านเบเกอรี่ที่ดำเนินกิจการโดยครอบครัวของซูเย่โครอ ซูเย่พยายามโต้เถียงกับลอเรนเพื่อรักษาบ้านของครอบครัวแต่โครอใช้ความเข้าใจในครอบครัวของซูเย่เพื่อหาข้อโต้แย้งสำหรับทุกสิ่งที่ซูเย่พูดในท้ายที่สุดซูเย่ตระหนักว่าเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องสละบ้าน เจ้ามันคนใจระยำหมาซูเย่พูดด้วยความโกรธเจ้าเป็นแค่ทาสที่ป่วยหนักพ่อแม่ของข้าใจดีพอที่จะซื้อเจ้าและให้อิสระกับเจ้าพวกเขาให้ชีวิตเจ้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะมาทำร้ายข้าพ่อแม่ของข้าเสียชีวิตขณะที่พวกเขาออกไปกับบริวารทำไมพวกเขาถึงพบกับความโชคร้ายในขณะที่เจ้าอยู่ที่นี่ไม่ได้รับบาดเจ็บ นั่นเป็นเรื่องยาวเจ้าควรฟังนายท่านลอเรนอย่างเชื่อฟังและออกจากบ้านหลังนี้ถ้านายท่านลอเรนรู้สึกดีเขาอาจจะให้รางวัลเจ้าด้วยเหยี่ยวทองคำสองสามเหรียญเท่าโครอยยิ้มท่าทางของเขาเป็นมิตรมากขึ้น เจ้าเจ้าก็รู้ว่าครอบครัวของข้าเป็นคนนอกในเมืองนี้ถ้าไม่มีบ้านข้าก็ไม่สามารถเรียนที่สถาบันปราโต้ได้ยิ่งกว่านั้นพ่อแม่ของข้าได้ล่วงลับไปแล้วข้าจะทำอย่างไรถ้าไม่มีบ้าน โครอยังคงแสดงออกอย่างเป็นมิตรแต่ดวงตาของเขาฉายแววมุ่งร้ายเขาเปิดเผยฟันเหลืองของเขาในขณะที่เขายิ้มเจ้าสามารถขายตัวเองและกลายเป็นทาสได้ จู่ๆลอเรนก็พูดขึ้นว่าเท่าโครอเจ้าไม่ได้ตอบโต้แม้ว่าเจ้าจะถูกดูหมิ่นดูเหมือนว่าความเมตตากรุณาของครอบครัวยังมีความหมายต่อเจ้าอยู่ โครอแข็งค้างเขากระโจนไปข้างหน้าด้วยความดุร้ายและเริ่มซัดสาดใส่ซูเย่ขณะที่เขาทุบซูเย่เขาตะโกนว่าข้าอยากจะสอนบทเรียนให้มันเสมอไอ้เด็กเลว ซูเย่พยายามป้องกันตัวเองโดยสัญชาตญาณแต่โครอดึงมีดสั้นจากชายร่างกำยำที่อยู่ข้างๆเขาแล้วนำดาบลงมาทางซูเย่ ซูเย่หน้าซีดด้วยความตกใจเขาถอยหนีอย่างลนลานแต่เขาเสียการทรงตัวและล้มลงหลังศีรษะกระแทกพื้นอย่างแรง โครอกดคมมีดที่คอของซูเย่ทันทีเฉพาะเมื่อผิวโลหะที่แหลมคมเฉือนเปิดผิวของซูเย่เขาจึงตระหนักว่าซูเย่หมดสติ ความเจ็บปวดพุ่งทะลุหัวของซูเย่โลกแห่งความฝันทั้งสองเริ่มหลอมรวมกันจิตใจของเขาดิ้นรนขณะวิเคราะห์ทั้งสองโลกเปรียบเทียบความแตกต่างของพวกเขา นี่คือโลกโบราณที่มีเทพอยู่ ไม่เพียงแต่เทพเจ้ากรีกและโรมันเท่านั้นแต่ยังมีเทพเจ้าอียิปต์นอร์ดิกและเปอร์เซียอีกด้วย ในโลกนี้เงาของไททันปกคลุมกรีซ มังกรแห่งการทำลายโลกอโพสฟิสจับตาดูเรือสุริยะอย่างโลภ เทพพระเจ้าแห่งความชั่วร้ายซ่อนตัวอยู่ระหว่างสองทะเลสาบ อสรพิษแห่งวันสิ้นโลกและหมาป่าแห่งราตรีกำลังจะตื่นขึ้น ในขณะนี้ชื่อของเฮอร์คิวลิสได้แพร่กระจายไปทั่วกรุงโรม กิลกาเมชและดาไรอัตมหาราชแบ่งปันเปอร์เซีย เบวูได้รับตำแหน่งลอร์ดแห่งทะเลเหนือ ฟาโรห์หลายชั่วอายุคนในอียิปต์จะฟื้นคืนชีพทุกๆ สองสาม ปีและต่อสู้เพื่อตำแหน่งกษัตริย์ที่แท้จริง กษัตริย์องค์ปัจจุบันของฟาโรห์คือรามสัสที่สองเขานั่งบนบัลลังก์ของฟาโรห์เป็นครั้งที่สามและพี่สาวของเขากลับมาที่ทีฟ เธอเป็นราชินีผู้กล้าหาญและเธอได้รับการยกย่องจากผู้คนว่าเป็นสตรีที่เลอโฉมที่สุดในอียิปต์ นักปราชญ์โสไครติสไม่เพียงแต่เป็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่เท่านั้นแต่เขายังเป็นจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่เพียงคนเดียวบนเส้นทางสู่การเป็นกึ่งเทพ อุดมคตินิยมเพนโตก้าวไปสู่ระดับตำนานหลังจากโสไครติสเสียชีวิตเขาก่อตั้งสถาบันปลาโตและเงียบไปหลายปีดูเหมือนว่าเขาไม่ต้องการที่จะก้าวไปสู่ระดับของฮีโร่และไม่ต้องการที่จะมุ่งหน้าไปยังระดับที่สูงขึ้นของขึ้นเทพ ผู้บันทึกทิวซิดิดิสรับหน้าที่รองคณบดีในสถาบันปลาโต ราชาแห่งเรขาคณิตพีทาโกรัสได้พัฒนาเรขาคณิตแห่งเวทมนต์ให้สมบูรณ์แบบตั้งแต่เขาก้าวไปสู่ระดับของจอมเวทในตำนาน ราชาแห่งน้ำเทโลฮิสทำความคุ้นเคยกับหลอดแห่งธาตุน้ำและเอาชนะวีรบุรุษนักรบแม้ว่าเขาจะอยู่ในระดับตำนานเท่านั้นมีข่าวลือว่าเขามีความสามารถระดับราชาผู้กล้า ศาสดาผู้ยิ่งใหญ่โฮเมอร์เข้าใจยากขณะที่นักพระเจ้าผู้มองดูเฮเซียดผู้มีชื่อเสียงร่วมกับโฮเมอร์ถอยลึกเข้าไปในภูเขา อริสโตเติลกำลังได้รับชื่อเสียง ยูโคลิสรู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับปัญหาของการก้าวไปสู่ระดับนักปราชญ์ อาคิมิดิสไม่มีหัวใจที่จะฝึกฝนเลือกที่จะทำในสิ่งที่เขาชอบแทนอเล็กซานเดอร์ฝึกฝนอย่างหนักเพราะเขาต้องกลับบ้านเกิดและกลายเป็นผู้สืบราชบัลลังก์หากเขาไม่ ซูเย่ไม่เคยคาดหวังให้คนดังเหล่านี้ซึ่งแพร่กระจายไปทั่วประวัติศาสตร์และตำนานมาปรากฏในโลกเดียวกันในยุคเดียวกัน ในตอนเริ่มต้นของโลกนี้มีเพียงเทพเท่านั้นมนุษย์มาทีหลัง มนุษย์สมัยใหม่รู้เพียงยุคที่พวกเขาอยู่เท่านั้นอย่างไรก็ตามพระเจ้าผู้มองดูเฮเซียดได้ประกาศการค้นพบทางประวัติศาสตร์เมื่อเร็วนี้ เมื่อมันปรากฏออกมาเหล่าเทพได้สร้างมนุษย์หลายประเภทในอดีตที่เก่าแก่ที่สุดของพวกเขาคือมนุษย์จากยุคทองจากนั้นมนุษย์ในยุคเงินตามมาด้วยผู้ที่มาจากยุคสำริด มนุษย์แต่ละรุ่นอ่อนแอกว่ารุ่นก่อนเฮเซียดเรียกมนุษย์สมัยใหม่ว่ามนุษย์ยุคเหล็กมนุษย์สมัยใหม่อ่อนแอที่สุดเท่าที่เคยมีมา อย่างไรก็ตามบางคนเกิดมาแตกต่างจากคนทั่วไป เลือดของเทพพระเจ้าไหลอยู่ในร่างกายของพวกเขา ตั้งแต่แรกเกิดพวกเขาครอบครองพลังศักดิ์สิทธิ์ที่มีเพียงเทพเท่านั้นที่ครอบครองแม้ว่าพลังศักดิ์สิทธิ์นี้จะอ่อนแอมากแต่ก็สามารถเสริมความแข็งแกร่งได้อย่างต่อเนื่องผ่านการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง เป็นไปได้ด้วยซ้ำที่คนเหล่านี้ก้าวไปสู่การเป็นเทพที่แท้จริงและเข้าควบคุมพลังศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริง เมื่อมนุษย์เติบโตขึ้นลูกหลานที่มีพลังศักดิ์สิทธิ์ก็ปรากฏตัวขึ้นเรื่อยๆแต่สายเลือดของพลังศักดิ์สิทธิ์ก็อ่อนแอลงเรื่อยๆในท้ายที่สุดมันเป็นไปไม่ได้ที่ทารกแรกเกิดจะได้รับพลังศักดิ์สิทธิ์โดยตรง อย่างไรก็ตามมนุษย์มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วยความช่วยเหลือของศาสดาผู้ยิ่งใหญ่โฮเมอร์และพระเจ้าผู้มองดูเฮเซียดมนุษยชาติได้สร้างวิธีการบ่มเพาะพลังศักดิ์สิทธิ์ นั่นทำให้มนุษยชาติสามารถปรับแต่งพลังศักดิ์สิทธิ์ได้ทีละขั้น พัฒนาความสามารถของพวกเขาอย่างต่อเนื่อง เฮเซียดมองว่าการพัฒนาความแข็งแกร่งของมนุษยชาติเป็นการหวนคืนสู่ยุคสมัยก่อนและด้วยเหตุนี้จึงตั้งชื่อนักรบระดับต่ำสุดว่าเป็นนักรบเหล็กดำจากนั้นเขาก็ย้อนเวลากลับไปและตั้งชื่อระดับต่อไปว่านักรบสำริดนักรบเงินและนักรบทอง การเปลี่ยนแปลงในความฝันของซูเย่เกิดขึ้นเร็วขึ้นและเร็วขึ้น ซูเย่ไออย่างรุนแรงและตื่นตระหนกเมื่อเขาลืมตาขึ้นสิ่งที่เขาเห็นคือท้องฟ้าสีฟ้าครามผ่านประตูทางเข้าจากหางตาของเขาเขามองเห็นโครอและลอเรนพร้อมพวกอันธพาลที่เหลือ ซูเย่หายใจลำบากเขาลุกขึ้นนั่งตามสัญชาตญาณและพยุงตัวเองด้วยมือขณะที่สูดอากาศเข้าไปเขาค่อยๆลุกขึ้นยืนหลังจากนั้นก็สังเกตเห็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเขา คนที่ใกล้ชิดกับเขามากที่สุดคือโครอผู้ซึ่งถือมีดสั้น ด้านหลังโครอ ลอเรนผู้ดุร้ายมองไปทางซูเย่อย่างเย็นชา ข้างหลังลอเรนเป็นชายร่างกำยำสี่คนแต่ละคนสูงกว่าซูเย่อย่างมากพวกเขากอดอกและชูคางขึ้นดวงตาของพวกเขาสื่อถึงเจตนาร้ายของพวกเขา พวกอันธพาลปิดกั้นสายตาของเขาและซูเย่ไม่สามารถมองเห็นผู้คนนอกประตูได้ ซูเย่ขมวดคิ้วขณะที่ความทรงจำหลั่งไหลเข้ามาในสมองของเขา ในเวลาต่อมาซูเย่ค่อยๆแตะนิ้วชี้ขวาบนนิ้วโป้งขวาสองครั้งร่างกายของเขาค่อยๆตั้งตรงและไหล่ของเขาก็ถอยกลับแขนของเขายกขึ้นจากด้านข้างขณะที่เขาดันหน้าอกออกและเงยศีรษะขึ้นหายใจเข้าลึกๆกลุ่มที่อยู่ข้างหน้าเขาสับสนขณะที่การจ้องมองที่เย็นชาของลอเรนก็ยิ่งเฉียบคมยิ่งขึ้นดวงตาของซูเย่พร่ามัวทันทีหลังจากที่เขายืนขึ้น แต่หมอกนั้นก็กระจัดกระจายไปในทันทีตอนนี้ดวงตาของซูเย่สว่างไสวราวกับเป็นไฟในตอนกลางคืน ในขณะนี้ดูเหมือนว่าซูเย่จะเปลี่ยนเป็นบุคคลอื่น